ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ต้นทุเรียนในสวนของคุณลุงจำนง ซึ่งทุเรียนแปลงนี้เนี่ยน่าจะประมาณแบบโอ้โหหลักพันกว่าต้น เป็นทุเรียนอายุประมาณ 3 ปีครึ่งทั้งแปลง คุณลุงดูแลสวนนี้มาดีมากๆนะคะ แต่อาจจะยังไม่สมบูรณ์ เราอยากจะให้มันสวยกว่านี้ก็เลยได้ลองใช้ยาฟู่เทพดินแล้วก็เต็มเหนี่ยว ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในทุเรียนสวนนี้นะคะ คุณลุงฉีดแบบนี้สม่ำเสมอมาประมาณทุก 10 วัน 4 ประมาณ 5 ครั้งติดกัน ผลที่เกิดขึ้นก็คือนะคะ น่าจะประมาณ 70% ของแปลงนี้เนี่ยไม่ได้ทำสารนะคะ แต่ติดดอกค่ะ ติดดอกแบบ 70% ของแปลงแล้วติดดกด้วย ระยะส่วนใหญ่ในนี้เนี่ยจะอยู่ที่ระยะประมาณมะเขือพวง วันนี้วันที่ 27 ธันวาคมปี 66แต่ว่ามันมีต้นหนึ่งที่อยากจะเป็นสิ่งที่มาแบ่งปันประสบการณ์กันนะคะ ว่าสำหรับคนที่ดูแลสวนทุเรียนแล้วกลัวว่าถ้าต้นเนี่ยมันออกดอกหรือว่าเป็นระยะมาหลายๆรุ่น หรือถ้ามะเขือพวงแล้วมีดอกบานมีช่วงดอกบานเนี่ยอันไหนมากกว่ามันอยู่ อันไหนน้อยกว่ามันทิ้ง มันก็จะร่วง หรือว่าถ้ายอดกำลังมาเนี่ยมันก็จะต้องทิ้งดอกทิ้งลูกอะไรของมันก็ตามแต่เนี่ยนะคะ ปรากฏว่าต้นนี้เนี่ยเป็นบทพิสูจน์เรื่องหนึ่งว่าถ้าเราดูแลให้ต้นเขาสมบูรณ์สะสมอาหารให้ถึงใบเขาแข็งแรง โรงครัวเขามีอาหารครบเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะมีดอกรุ่นไหน และไม่ว่ายอดจะมาใหม่แค่ไหน มันก็จะไม่มีใครทิ้งใครนะคะ ต้นนี้เนี่ยมีตั้งแต่ระยะห่างแย้ นะคะ หันขึ้นมานะ ก็จะมีรุ่นมะเขือพวง แงนขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็จะพบว่าดอกกำลังบาน ดอกกำลังบาน แล้วก็ถ้าเรามาดูกันที่กิ่งของเขาเนี่ยนะคะ แขนงมันก็เนี่ยค่ะ มันกำลังเตรียมที่จะแตก กำลังจะเตรียมรัดใบอ่อนออกมาอีก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือต้นนี้เนี่ยดอกไม่มีร่วงเลยนะคะ เราสอบถามกับทางคุณลุงแล้วเนี่ยยังไม่ได้มีการปัดกวาดโคนต้นนะ ก็จะมีทิ้งลงมานิดๆหน่อยๆ แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าทั้งมะเขือพวงสมบูรณ์ หางแย้เนี่ยเขียวกำลังขยายนะคะ แล้วก็ทรงก็สวยตรงด้วยนะคะ ไม่มีการทิ้งใดๆเลย สาเหตุเพราะว่ายาฟู่เทพดินเต็มเหนี่ยวเนี่ยเรามีนวัตกรรมการให้อาหารที่สมบูรณ์มาก เพราะว่าในการฉีดเนี่ยเราจะเน้นย้ำว่าฉีดใบ ฉีดดอกท้องกิ่ง แล้วก็ฉีดดิน การฉีดใบเนี่ยคือการที่เราเนี่ยถ้ามันมียอดออกมาเนี่ยค่ะ ยอดมันแย่งอาหารเก่งกว่าลูก มันก็จะไปแย่งอาหารนะคะ แล้วก็พออาหารมันไม่พอมันก็ต้องทิ้งดอก แต่การที่เราฉีดใบเราให้อาหารเลย มีอาหารปุ๊บไม่ต้องไปเอาที่โรงครัว เราฉีดท้องกิ่งฉีดดอกไปเนี่ยเราก็ให้อาหารแบบทันทีอีกเหมือนกัน เขาก็ไม่ต้องไปเอาอาหารที่โรงครัว แต่การที่เราฉีดดินเนี่ยค่ะ เรามีแร่ธาตุอื่นๆอีกเยอะแยะเลย ของฟรีในดินมีเยอะเลยค่ะ ยาฟู่เทพดินเต็มเหนี่ยวเนี่ยเรามีนวัตกรรม Warp Innovation นะคะ เป็นการรวบรวมแร่ธาตุทางดินนะคะ และเคลื่อนย้ายแบบสมบูรณ์มากภายใน 8-12 ชั่วโมง เอาอาหารขึ้นไปเก็บสะสมไว้ที่โรงครัวนะคะ ก็เลยทำให้อาหารแบบเร่งด่วนแล้ว ฉีดปุ๊บกินปั๊บนะคะ ไม่ต้องไปเอาอาหารที่โรงครัว แต่เราก็สะสมอาหารขึ้นไปด้วย อาหารครบสมบูรณ์แบบนี้เนี่ย ดอกจะมากี่รุ่น ยอดจะมายังไงนะคะ อาหารเขาพอนะคะ ไม่มีใครทิ้งใครค่ะ อยู่กันครบโดยสมบูรณ์ค่ะ ฉะนั้นฝากไว้นะคะ เทพเทอร่าค่ะ ยาฟู่เทพดินเต็มเหนี่ยวค่ะ